จากชุมพรค่ะไปแลที่จังหวัดระนองกันบ้างค่ะก็ได้จัดกิจกรรมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เพื่อเฉลิมพระเกียรตินะคะเนื่องในโอกาสมหามงคลนะคะวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับ
ที่อาคารอเนกประสงค์ค่ะตั้งอยู่ในหมู่ที่2ตำบลหาดส้มแป้นอำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะนายพอดรูวรนันท์นะคะปลัดจังหวัดระนองท่านก็ได้ไปเป็นประธานเปิดพิธีโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 ค่ะ
นายถาวรศรีสุขเกษตรจังหวัดระนองแกกระบอกโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติจัดขึ้นโดยความร่วมมือของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเพื่อให้บริการเกษตรกรในการแก้ไขปัญหาการผลิตด้านการเกษตรที่สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานวิชาการหน่วยงานส่งเสริมและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนครับ
ภายในงานค่ะมีการลงนามถวายพระพรนะคะการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและก็การเปิดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่และก็การให้บริการคลินิกทางด้านพืชด้านชลประทานด้านกฎหมายด้านที่ดินด้านสัตว์ด้านประมงนะคะสหกรณ์บัญชีแล้วก็มาจากหน่วยงานสังกัดในเครือเกษตรในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะแล้วก็มีการบริการเสริมจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงการสาธิตวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่การแสดงและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ผลงานของ Smart Farmer ค่ะกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเมืองระนองนะคะแล้วก็มีการจำหน่ายสินค้าเกษตรซึ่งก็มีเกษตรกรในพื้นที่แค่นี่แหละค่ะมาใช้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ